ท่านผู้ฟังครับโอกาสการปะทะกันทหารไทยกับกัมพูชามีแนวโน้มที่เพิ่มสูงมากขึ้นหลังจากที่เมื่อวาน ทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับยั่วยุชาวบ้านให้ไปรื้อรั้วที่ทหารไทยนำไปกั้นในพื้นที่บ้านหนองจานนะครับสถานการณ์มันพร้อมที่จะกลายเป็นความการปะทะเพราะถ้าเผื่อมีใครสักคนนี่แหละครับก่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นการโจมตีการปะทะกันครั้งใหม่มันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นขณะเดียวกันมันมีคลิปวิดีโอที่ทหารไทยนะครับนักบินกริปเพนดีนะครับขนาด2ที่นั่งกำลังตรวจความเรียบล้อมของเครื่องบินกริปเพนซึ่งคาดหมายกันนะครับว่าปัจจุบันนั้นกองทัพอากาศไทยกำลังเซ็นสัญญาที่สวีเดนในการต้อนรับฝูงกริปเพนฝูงใหม่ฝูงเครื่องบิน EF ที่จะทยอยมาทีละ4ลำจนครบ12เครื่องนะครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปการเตรียมพร้อมเครื่องบินกริปเพนบล็อก CD ที่ไทยทำอยู่จากนักบิน2คนนี่แหละครับแสดงถึงความพร้อมที่ปฏิบัติการทางอากาศอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งจากเครื่องบินกริปเพนภายหลังมีรายงานจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับมีรายงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งไปยังนายอำเภอให้เปิดศูนย์พักพิงอีกแล้วนั่นหมายความว่าอาจจะมีเหตุการณ์การโจมตีครั้งใหญ่การปะทะกันรอบใหม่ทหารไทยกับกลุ่มกัมพูชาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนบริเวณฝั่งจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับหลังจากรายงานฉบับนี้เกิด